สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวขอคุยเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอล ทีมชาติไทยนะครับ ช้างศึกชุดU23นิดนึงนะครับ พอดีโปรแกรมการแข่งขันก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ คือการ แข่งขันฟุตบอลในรุ่นU23 ปีชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะครับ หรือ อาเซียนคัพนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับ เป็นแมตช์แรกเลยนะครับ ทีมชาติไทยเราเนี่ยจะลงสนามพบกับติมอร์เลสเต แล้วก็ในวันที่ 22 กรกฎาคมนะครับ ทีมชาติไทยเราจะลงสนามพบกับทีมชาติเมียนมานะครับ ทั้งสองคู่เนี่ย แข่งในเวลา 20 นาฬิกานะครับณสนามแพทริออตสเตเดียมนะครับอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งนะครับการแข่งขันครั้งนี้เนี่ย ทีมชาติไทยชุดU23เราหลังจากที่ทางสมาคมได้ ประเมินผลการแข่งขันของU23ที่ผ่านมาแล้วก็ได้นะครับปลดโค้ชชาวญี่ปุ่นคือโค้ชนิชิกยะนะครับ แล้วก็แต่งตั้งโค้ชวังธวัชชัยดำรงออกตระกูลนะครับ อดีตนักเตะซูเปอร์สตาร์ทีมชาติไทยของเรา มาคุมทีมนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ ในมุมดีนะ ผมคิดว่าโค้ชวังเนี่ยจะ มีความเข้าใจและรู้จักนักเตะในไทยเราโดยเฉพาะรุ่นเยาวชนนี่มาก เพราะว่าท่านเองก็เป็นอดีตนักเตะทีมชาติไทยที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จ ล่าสุดนะครับก็สามารถพาทีม ชลบุรีนะครับขึ้นชั้นมายังไทยลีกหลังจากที่ตกชั้นไปในฤดูกาลก่อน นะครับ จนสำเร็จนะครับ หลังจากนั้นโค้ชวังก็ได้ออกจากชลบุรีมาแล้วก็มารับตำแหน่ง นะครับ จากทางสมาคมนะครับใน เมื่อ 4 วันที่ผ่านมานี่เองครับประกาศอย่างเป็นทางการ ในการแต่งตั้งโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลขึ้นมาดำรงตำแหน่งนะครับ ฟุตบอลโค้ชฟุตบอลผู้สอนนะครับฟุตบอลทีมชาติไทยชุดU23ในวัย 51 ปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นความหวังนะที่เราจะต้องมาช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์U23ของเรา เพราะว่า U23 ของเราเนี่ย ในปีนี้ 2568 เนี่ยมีทัวร์นาเมนต์ ที่สำคัญในระดับเยาวชนแข่งขันกันค่อนข้างจะเยอะหนาแน่นนะสำหรับปีนี้ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยจะเน้นไปที่ U17 นะครับแล้วก็ U20 นะครับปีที่แล้วเราก็มีการแข่งขันลักษณะนี้แต่เป็นของรุ่นเล็ก แต่ปีนี้เป็นของรุ่นใหญ่ครับก่อน นะครับที่จะมาถึงระดับช้างศึกชุดใหญ่ก็คือ U23 ของเรา ครั้งนี้นะครับการแข่งขัน อาเซียนคัพนะครับ ในช่วงกลางเดือนนี้นะครับกรกฎาคมเนี่ย เหลือเวลาไม่กี่วันนะจะแข่งแล้วเนี่ย เป็นช่วงที่มันไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์นะครับเพราะว่าเป็นการแข่งขันในระดับเยาวชน และเป็นการแข่งขันในส่วนภูมิภาคของเราด้วย ทำให้นักเตะนะครับหลายๆคนอย่างเสกสรรราตรีนะครับคณะคำยกนะครับหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ร่วมทีมครั้งนี้ เพราะว่าต้องดูความเหมาะสมและโค้ชวังเองเนี่ย แน่นอนครับท่านเป็นโค้ชที่อยู่ในประเทศไทยก็มีการติดต่อประสานงานเกี่ยวกับนักเตะ แต่นะครับ นักเตะที่อยู่ในสควอตทีมทั้ง23 คนซึ่งผมเคยประกาศรายชื่อไปแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นนักเตะที่อยู่ในสายตาของโค้ชวังนะเพราะว่าโค้ชวังเองเนี่ย จะรู้จักเด็กๆนะที่เป็นเด็กไทยดี การแต่งตั้งโค้ชวังครั้งนี้นะครับ ผมคาดว่าเนี่ยทางสมาคมเนี่ย ต้องการผลการแข่งขันนะเพราะว่าในปีนี้เนี่ยU23 เนี่ยแข่งขันหลายทัวร์นาเมนต์ จบจากอาเซียนคัพเนี่ยนะครับก็จะเป็น ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือก ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลซีเกมในช่วงปลายปี ซึ่งทั้ง3ทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ทางสมาคมตั้งเป้าไว้โดยเฉพาะทัวร์นาเมนต์ซีเกมเนี่ยต้องการเหรียญทองในช่วงเดือนธันวาคมปีนี้นะครับ แต่นะครับนิชิกายะทำทีมมาเนี่ย ยังไม่ได้ถึงนะครับถึงทัวร์นาเมนต์ที่เป็นทัวร์นาเมนต์ที่เป็นเรื่องเป็นราวเลย เป็นพูดง่ายๆว่าเป็นแมตช์ลองทีมหรืออุ่นเครื่องนะ5แมตช์ที่ผ่านมา ที่โดฮาคัพนะครับ3แมตช์ นะครับก็แพ้แล้วก็มาที่บ้านเรานะครับในช่วงที่ฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ย แข่งขัน International Match ทาง U23 นะครับ ก็แข่งขันอุ่นเครื่องด้วยกับฮ่องกง นะครับแล้วก็ UAE ก็พ่ายแพ้ติดต่อมาอีก2แมตช์ นะครับหลังจากไปโดฮาซึ่งโดฮาเป็นฟุตบอลในลักษณะฟุตบอลถ้วยเชิญไปลักษณะที่เราไปลองทีมมากกว่า เป็นฟุตบอลถ้วย ที่จัดขึ้นประจำนะครับสำหรับ ทีมเยาวชนที่จะไปวัดฝีมือกันที่กาตาร์นะครับ แต่นะครับ การพ่ายแพ้5แมตช์ดังกล่าวเนี่ยถึงแม้ว่าจะยังไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์แต่แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยทำให้สมาคม ไม่เสี่ยงนะที่จะให้นิชิกายะทำต่อเพราะว่าปีนี้เป็นปีของU23จริงๆ ถ้าไปพลาดในอาเซียนคัพ นะครับฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือกหรือ ไปพลาดในเป้าหมายใหญ่ของสมาคมคือซีเกมเนี่ย มันจะเกิดผลเสียหายอย่างยิ่ง ดังนั้นจึงได้มีการตัดสินใจให้โค้ชวังมาดำรงตำแหน่งตัวนี้น่าจะเป็นประเด็นหลักเลย ในการเปลี่ยนโค้ชครั้งนี้นะครับ ซึ่งผมเองนะในใจผมคิดว่านะการได้โค้ชวังมาเนี่ย มันจะทำให้ทีมไทยเราเนี่ย สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในแนวทางที่สมาคมตั้งเป้าไว้ ถ้าเราวิเคราะห์กันดีๆนะ เราจะต้องมาพูดเรื่องนี้ก่อนว่าโค้ชไทยของเราเนี่ย นะครับก็มีฝีมือไม่ใช่ไม่มีฝีมือโค้ชไทยเราเก่งโค้ชวังก็เป็นโค้ชนะครับในลักษณะที่มีฝีมือคนหนึ่ง ไม่ได้น้อยหน้านะครับโค้ชตะวันศรีปานหรือโค้ชซิโก้ คือ โค้ชวังเนี่ยท่านเป็นนักเตะ รุ่นนะครับใกล้เคียงกันนะกับโค้ชทัชตะวันศรีปานนะ ของ BU นะ อยู่ในรุ่นเดียวกันกับโค้ชซิโก้นะเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ อดีตโค้ชทีมชาติไทยเนี่ยกับโค้ชวังเนี่ยเป็นนักเตะรุ่นเดียวกัน คือเป็นรุ่นสตาร์ที่รุ่งเรืองมาก ช่วงนั้นถ้าน้องๆนะครับ อายุยังไม่ถึง 20 นะครับ ก็ยังจะไม่ได้เห็นฝีเท้าด้วยตาตัวเองนะ แต่ตัวผมเองเนี่ยในช่วงที่ท่านเหล่านี้แข่งขันอยู่เนี่ย นะครับ ผมไปดูเลยครับที่สนามศุภบ้างที่อื่นบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนั้นที่ผมไปดูช่วงนั้นเนี่ยราชมังคลากีฬาสถานเนี่ย ผมไปดูตั้งแต่ยังไม่สร้างจนช่วงราชมังคลาหัวหมากสร้างนะ คือตอนนั้นน่ะฟุตบอลไทยเราค่อนข้างจะดี นะครับ รวมทั้งในยุคปีเตอร์วิทด้วยนะครับในยุคประมาณนั้นน่ะ ต่อเนื่องมาจากยุคของ คุณปิยพงษ์ผิวอ่อน วรวรรณชิตวนิช นะครับประทีปปานขาวนะยังอันนั้นรุ่นเก่าเลย และรุ่นของโค้ชวังนี่แหละ เป็นช่วงที่ฟุตบอลไทยเรารุ่งเรืองที่สุด ranking ฟีฟ่าเราพุ่งขึ้นไปถึงอันดับ 40 กว่าโลกกว่าของโลกนะในช่วงที่โค้ชเหล่านี้เป็นนักเตะนะครับ อันนี้ผมพูดถึง เรื่องราวในอดีตให้น้องๆที่อายุยังไม่ถึง 20 ฟังนะ นี่คือนักเตะชั้นยอดของไทยนะโค้ชวังนะครับ โค้ชตะวันนะครับ แล้วก็ โค้ชซิโก้นะครับสามท่านเนี่ยคืออยู่ในทีมที่ดีที่สุดเขาเรียกว่า dream team เมื่อก่อน นะครับ และหลังจากนั้นมาฟุตบอลไทยเราในยุค 20 กว่าปีให้หลังมามันทรุดลงมาครับ จนถึงหน้าวันนี้ นักเตะชั้นยอดเหล่านั้นก็ผันตัวมาเป็นโค้ชในปัจจุบัน และแน่นอนครับ การอยู่ในวงการฟุตบอลมาร่วม 30 ปี 40 ปีแบบนี้ ประมาณ 30 ปีนะ ของนักเตะชั้นยอดเหล่านี้นี่คือสตาร์ของไทยนะ ทำให้โค้ชอย่างโค้ชวังเนี่ย ท่านได้เห็นพัฒนาการของเด็กๆ ที่เติบโตขึ้นมาในรุ่น U23 เนี่ยคิดว่าเห็นตั้งแต่นู่นแล้วครับ ตั้งแต่เป็น นักเตะอนุบาลใน academy นะครับ ดังนั้นรายชื่อนักเตะใน U23 ที่โค้ชวังคัดเลือกเข้ามาเนี่ยด้วยเป้าหมายสำคัญนะที่ สมาคมแต่งตั้งให้โค้ชวังมาทำหน้าที่เนี่ย ผมคิดว่านะโค้ชวังน่าจะประสบความสำเร็จได้ เพราะทัวร์นาเมนต์ที่จะแข่งขันใน U23 ในปีนี้เนี่ย ถ้าเราดูดีๆแล้วเนี่ยทัวร์นาเมนต์แรกที่จะเกิดขึ้นแมตช์แรกในวันที่ 19 เนี่ย ที่เราจะเจอติมอร์นี่คือชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน ประเทศในอาเซียนนะถ้าเป็น U23 เนี่ย ถ้าเราวิเคราะห์ดูดีๆนะครับ ก็จะมีทีมที่แข็งแกร่งอยู่นะครับ อย่างเช่นเวียดนามนะครับ ก็ใช้ได้ มาเลเขาก็ดีครับ โดยเฉพาะอินโดนีเซียก็ใช้ได้ เพราะว่า U23 ของอินโดเนี่ยใกล้ชิดมากกับทีมชาติชุดใหญ่ และตอนนี้มิสเตอร์เอริกโทเฮียนะพยายามที่จะดันนักเตะ U23 เหล่านี้นะขึ้นมาทดสอบ มาลองๆกับพี่ๆในชุดใหญ่ นะครับ และพยายามที่ผลักดันนักเตะเยาวชนเข้าไปอยู่นอก ทำให้U23 เขาเนี่ยของอินโดเนี่ยน่าจะมีความแข็งแกร่ง เพราะว่า U20 ที่ผ่านมาเนี่ยก็นะครับเจอกับทีมไทยเราก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ถ้าเป็น U20 นะครับปีที่แล้วที่จะดันขึ้นมา U23 เนี่ย ก็คือชุดนะครับที่เจอกับ U20 เราปีที่แล้วนี่แหละส่วนหนึ่ง U20 ของอินโดนีเซียปีที่แล้วเนี่ย เขาสามารถนะครับเป็นแชมป์ นะครับโดย U20 ของเราเป็นรองแชมป์ ยิงเราไป1ประตูชนะเราเฉือน1ประตูโดย น่าจะเป็นนักเตะลูกครึ่งนะที่ยิงเราอะนะครับ ใน U20 แต่ครั้งนี้ทีมนี้แหละครับจะยกขึ้นมา U23 แต่เราจะไปเจอทีมนี้แหละอินโดถ้าเราผ่านเข้ารอบไปได้นะ โค้ชวังจะไปเจอทีมนี้แหละ นะครับและใน การแข่งขันที่ โซเอิร์ธออนัทครับนะครับในรุ่น U20 ปีที่แล้วเนี่ยที่เรารับเชิญถูกรับเชิญไปกับอินโดเนี่ยไปแข่งกับอาร์เจนตินากับ ทีมชาติเกาหลีเนี่ยที่กรุงโซล โซเอิร์ธออนัทครับปีที่แล้ว U20 ของเรา U19 ของเราเนี่ย สามารถล้างตาเนี่ยเอาชนะ U20 ของอินโดนีเซียคืนได้ที่กรุงโซล ก็เป็นนั้นว่า U20 ของเรากับ U20 ของอินโดเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะครับ เราไปแพ้เขาในแชมป์แห่งชาติอาเซียน แพ้แค่1ประตู และเราสามารถมาแก้มือได้ในโซเอิร์ธออนัทครับ ที่ผมจำได้เลย ช่วงนั้นยังมีนะครับนักเตะอย่าง ธนกิจโชติเมืองปักนะครับยังมีนักเตะอย่าง แคเรนธนรไรอันนะ แต่ตอนนี้นะครับนักเตะของ U20 เนี่ย รู้สึกจะขึ้นมานะครับใน ทีม U23 เนี่ยน้อย นะครับไม่ได้ต่อเนื่องขึ้นมาเพราะว่าทีมนั้นเป็นทีมที่ทางบุรีรัมย์เนี่ยเป็นคนสร้างผมก็เสียดายนักเตะหลายคนนะ อย่างพี่คเนศเนี่ยก็เล่นดีอยากเห็นความต่อเนื่องของน้องเขาด้วย นะครับ ก็ถือว่าเราแก้มือได้ แต่นะครับความแตกต่าง U20 ของเราเนี่ย น้อยคนจะได้เลื่อนขึ้นมา U23 มีส่วนน้อยนะครับ แต่สำหรับอินโดนีเซียเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นชุด U20 นี่แหละที่ขึ้นมาครึ่งทีมเลย นะครับเกือบทั้งทีมเลยเราจะไปเจอ U20 ชุดปีที่แล้วนี่แหละใน U23 ปีนี้ และจะมีนักเตะนะที่อายุมากกว่าส่วนหนึ่งผสมกัน เท่าที่ผมมองดูแล้ว เกณฑ์เฉลี่ยของฝีเท้านะผมยังคิดว่าโค้ชวังเราอยู่ โค้ชวังเราอยู่ครับ ผมเชื่อมั่นนะว่าถ้าเป็นโค้ชวังโค้ชตะวันโค้ชซิโก้3โค้ชเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าไปเจอทีม ชาตินะครับของเพื่อนบ้านเราอย่างอินโดมาเลนะครับ อย่างเวียดนามเนี่ย ถ้ายังเป็นทีมที่เขาไม่ได้ทำทีมโปรเนี่ยยังเป็นทีมเยาวชนอยู่เนี่ยผมคิดว่าเราชนะได้ ดังนั้น นะครับในปีนี้นะ ทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพ เราก็จะเจอนะครับทีมในระดับอินโดนี่แหละมาเลนี่แหละ ที่แข็งแกร่งเนี่ยที่เขาเป็นเจ้าภาพและเป็นประเทศที่มีฟุตบอลดีอ่ะแล้วก็เวียดนาม เมียนมาก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันถ้าทีมเยาวชนเขาก็น่าจะดีเหมือนกันนะ อยู่ในร่วมสายกับเราตีมอร์ก็ประมาทไม่ได้เพราะตีมอร์เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะครับระยะหลังมาเนี่ย หลังจากที่เขาใช้ในลักษณะอเมริกาใต้เวนะครับ ลาตินอเมริกานะตีมอร์เขาทำแบบอเมริกาใต้เลยนะ เราก็รอดูจะสนุกมากผมคิดว่าตีมอร์เนี่ยน่าดูมากเลยเจอเราแมตช์แรกเนี่ย แล้วก็เมียนมาเราก็ประมาทไม่ได้ และทัวร์นาเมนต์ที่2นะ ในการแข่งขันU23 ก็คือทัวร์นาเมนต์ถัดไปก็คือชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือก ทัวร์นาเมนต์นี้นะ ผมคิดว่าโค้ชวังก็น่าจะเอาอยู่ เพราะว่าเราน่าจะเจอทีมในระดับนะครับโถ3นะครับในระดับที่พูดง่ายๆว่าเป็นทีมไม่แข็งแกร่งนัก เป็นทีมที่ในรอบคัดเลือกเอเชียนคัพเนี่ย เหมือนชุดใหญ่เราไปเจอ ทีมอย่างศรีลังกาหรือว่าเติร์กอย่างนี้ฮะ หรือไชนีสไทเป ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นทีม top ของเอเชียเช่นเดียวกันครับU23เราเนี่ย ในระดับที่ในรอบคัดเลือกผมคิดว่าโค้ชวังก็จะเอาอยู่เหมือนกัน นะครับ และในทัวร์นาเมนต์สุดท้ายปลายปีเดือนธันวาคมเนี่ยซีเกม ถ้าเป็นในย่านอาเซียนของเราเนี่ย ผมคิดว่าโค้ชวังน่าจะนะครับ เอาชนะได้และสามารถมีสิทธิ์จะคว้าเหรียญทองได้นี่คือการประเมินของสมาคม และเป็นการประเมินโดยสายตาปกติของผมผมก็จะประเมินแบบนี้ แต่นิชิกายะเนี่ยอาจจะเสี่ยง เพราะนิชิกายะบอกแล้วว่าเขาทำทีมU23เพื่อส่งต่อนักเตะขึ้นมายังชุดใหญ่ให้อิชิ นะครับคือพูดง่ายๆมาในรูปแบบการสร้างเลยผมก็แปลกใจนะ ทีมชาติญี่ปุ่นเขาไม่ได้สร้างทีมชาติเขาแบบนี้แต่โครงการของอิชิกับนิชิกายะกลับพยายามส่งต่อนักเตะเยาวชนภายในขึ้นชุดใหญ่ ดังนั้นเป้าหมายของโค้ชนิชิกายะอาจจะไม่ตรงเป้า นะครับ ตรงเป้าประสงค์นะของสมาคมเท่าไหร่ สิ่งนี้จะเป็นส่วนประกอบที่ทำให้สมาคมตัดสินใจปลดนิชิกายะ และเอาโค้ชวังซึ่งที่ผมประเมินให้ฟังนะครับว่าโค้ชวังมีสิทธิ์จะประสบความสำเร็จใน3ทัวร์นาเมนต์ได้มากกว่า นะครับก็เป็นบทสรุปแบบนี้ แต่ทีนี้นะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะเราต้องมองสิ่งที่เราไม่คาดคิดด้วย นะครับ U23 ในปีนี้รวมทั้ง U22 ที่โค้ชวังจะคุมในซีเกมปลายปี3ทัวร์นาเมนต์เนี่ย ถ้าเรามองตามเนื้อผ้าธรรมดาเนี่ยโค้ชวังประสบความสำเร็จแน่อย่างน้อย 80% ละมีสิทธิ์ที่จะได้แชมป์ทั้ง3รายการ 80% ถ้าเชื่อในฝีมือโค้ชนะในระดับนี้ของเราอะ และนักเตะของเรา แต่นะครับมันมีแต่ด้วย แต่ถ้ามันมีเหตุปัจจัยที่นอกเหนือการควบคุมแล้วครับ ยกตัวอย่างเช่น นะครับ ในทัวร์นาเมนต์ ต่างๆเนี่ยเกิดเราไปเจอทีมที่เขามุ่งเน้นสร้างในลักษณะที่แข็งแกร่งกว่าปกติ นะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นตรงจุดนี้นะครับ ผมคิดว่าเราก็ประมาทไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นนะ เราไปพ่ายแพ้อินโดนีเซียเนี่ย ในนัดชิงชนะเลิศเนี่ย เราโดนยิงนะครับ ลูกที่เราแพ้1ประตูเนี่ย ในU20เนี่ย ปีที่แล้ว ด้วยนักเตะลูกครึ่งครับของอินโด นะครับ ถ้าเกิดว่าทีมอื่นเขาใช้นักเตะลูกครึ่งเข้ามาเสริมเนี่ยเพื่อจะเอาชัยชนะ พูดง่ายๆเอาแบบช็อตสั้นๆนะเยาวชนเขาก็ดึงมาเขาไม่เลือกอยู่แล้วครับเพราะว่าปรัชญาเขาไม่ได้มีเหมือนที่ผมพูดหรอก เพื่อนบ้านเราอ่ะเขาต้องการชัยชนะในทัวร์นาเมนต์ สมมติว่าซีเกมเนี่ย นะครับU22ก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าเวียดนามหรืออินโดหรือมาเลเนี่ย ดันไปดึงนักเตะยุโรป ที่เป็นลูกครึ่งหรือลูกเสี้ยวของเขาอ่ะ หรือเขาไปดึงเอานะครับนักเตะอเมริกาใต้มาเนี่ย ตรงนี้แหละครับ เป็นเรื่องเลย จุดนี้นะครับก็อยากจะนะครับให้เรามองไว้แล้วก็ฝากนะครับว่าให้ทางสมาคมหาวิธีแก้ตรงนี้ด้วย นะครับโค้ชวังก็ต้องหาวิธีแก้ตรงนี้ด้วยเพราะ ทัวร์นาเมนต์อย่างซีเกมนะทัวร์นาเมนต์อย่าง เอเชียคัพเนี่ยที่เราจะไปอินโดในทัวร์นาเมนต์แรกเนี่ยกับปลายปีซีเกมเนี่ยชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียมันเท่าไหร่หรอก ผมคิดว่าทีมอย่างอินโด นะครับ ทีมอย่างอินโดทีมอย่างเวียดนามทีมอย่างมาเลเนี่ย เขาต้องการประสบความสำเร็จเหมือนกัน คลิปนี้นะครับผมมาสรุปเรื่องราวเกี่ยวกับทีมชาติไทยชุดU23 ให้ทุกท่านได้ฟังนะครับว่า โอเคครับตอนนี้เป้าหมายของทางสมาคมเราต้องการ การประสบความสำเร็จสำหรับU23 สำหรับปีนี้นะครับ เราเองนะครับในสายตาผมเนี่ยทีมU23 คือทีมพัฒนาอยู่ในข้อ2นะครับของ Core Strategy อยู่แล้ว แต่นะครับในเมื่อเราเดินมาเวนี้แล้วเนี่ยผมก็เลยมา พิเคราะห์นะครับให้เพื่อนๆฟังว่า เราจะประสบความสำเร็จได้แค่ไหนนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์U23 ซึ่งหนาแน่นครับสำหรับปีนี้ 2568 หรือ 2025 เราจะได้ประเมินถูกนะครับว่านักเตะของเราเนี่ยจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างในการแข่งขัน ในรุ่นเยาวชนของปีนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าจะเป็นการ ได้ประโยชน์ในการที่จะได้มีโอกาสได้ ฝึกฝนนะครับได้ แข่งขันในทัวร์นาเมนต์ที่จะต้องไปเจอ กับทีมนะครับในระดับอาเซียนของเราเป็นส่วนใหญ่ สำหรับทัวร์นาเมนต์ที่แชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือกก็อาจจะได้เจอทีมเอเชียในระดับที่ยังไม่สูงนัก ก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ประสบการณ์ทั้งสิ้นครับในสายตาผมนะสำหรับปีนี้ของU23 แล้วก็ ผมเองอยากจะเห็นการต่อยอดในการที่จะสร้างนักเตะเหล่านี้ขึ้นไปสู่การแข่งขันในระดับไทยลีก นะครับให้ได้เป็นตัวจริงหรือเป็น มีรายชื่อในทีมชุดใหญ่ๆของไทยลีก ในระดับสโมสรนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มองว่านักเตะเหล่านี้จะขึ้นชุดใหญ่เลย ทันทีนะครับ คิดว่าต้องหาประสบการณ์อีกมากพอสมควร แล้วเราก็มาร่วมกันเชียร์ครับ เพราะว่าทัวร์นาเมนต์ U23 ปีนี้เนี่ยมีเยอะเหลือเกินนะครับ เราจะได้เริ่มเห็นแมตช์แรกของ U23 ที่เป็นทางการนะ ไม่ใช่การอุ่นเครื่องหรือถ้วยเล็ก แต่เป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์จริงก็คือวันที่ 19 ที่ถึงนี้เจอกับติมอร์เลสเต ร่วมให้กำลังใจทีมไทยชุด U23 นะครับ ซึ่งมีโค้ชคนใหม่คือโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเคมดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเคมดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเค เคลสัน passion แห่งสายเลือดไทย เปิดมั่นบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร